สวัสดีค่ะ กินข้าวด้วยกันนะคะทุกท่าน เจ๊ตุ่มกินข้าวค่ะพี่น้อง วันนี้เรามีกับข้าว เห็นกันไหมคะ ปลาทอด ไก่ทอด ซุปมะเขือ ต้มจับฉ่าย แล้วก็ตำแจ่ว พริกเผา นะคะ อร่อยอร่อย กินด้วยกันนะคะ กินข้าวด้วยกันค่ะ ซุปมะเขือค่ะ ซุปมะเขือ กินข้าวด้วยกันนะคะ ทุกท่านอร่อยอร่อยค่ะ
ไอ้ม่วนได้บ่ล่ะ
ได้ อร่อยค่ะ ซุปมะเขือก็เผ็ด อร่อย กินข้าวนะคะ พี่น้อง โอ้ย ซุปมะเขือค่ะ ปลาทอด ปลาดุกทอด ตัว 20 บาท โอ้เผ็ด เผ็ดมะเขือ ซุปมะเขือ ก้าง กินก้างต้องระวังนะคะ คำใหญ่ๆ ฟันก็ไม่มีเคี้ยวหรอกแต่กินอร่อยซุปมะเขือ ปลาดุกทอด ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้ ขอทุกคนมีความสุขนะคะเฮงๆรวยๆปังๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ